สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ร้าน Copper Beyond Buffet นะคะ เราจะพาไปกินเมนูพิเศษ ต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งจะมีเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นค่ะ ร้าน Copper Beyond Buffet นะคะ บุ๊งมีทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บุฟเฟ่ราคาปกติอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทเน็ตนะคะ ราคานี้สามารถนั่งกินได้ สอง ชั่วโมงค่ะ รวมเครื่องดื่มขนมหวานอะไรครบหมดแล้วค่ะ บุ๊งนำลิงก์รีวิวไปแปะไว้ตรงนี้นะ สำหรับเมนูพิเศษต้อนรับช่วงปีใหม่นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เมนูค่ะ รวมอยู่ในราคาแพ็กเกจ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็สั่งได้ทุกจานแบบ all you can eat เลยนะคะ ยี่สิบสี่ เมนูนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ Norwegian Fjord Trout Wellington ค่ะ ตรงกลางเนี่ยเป็นปลาเทราสีเขียวคือ kale ค่ะ ชั้นต่อมาก็คือเป็นมูสปลาเทรานะคะ ซึ่งผสมกับเครื่องเทศสูตรพิเศษจะค่อนข้างรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้าน ตามด้วยแป้งเครปค่ะ มี pâte épicée ซึ่งเป็นตัวแป้ง puff pastry ของทางฝรั่งเศส เสิร์ฟคู่กับซอสที่ได้รับ inspiration มาจากแกงปูค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น baby spinach ผัดนะคะ คำใหญ่ไปไหมเนี่ย
No.
ไม่ ไม่เลยเนาะ ซอสปูเนี่ยนะคะ คือมันมีแบบมีความเป็นเอเชียอยู่ ส่วนตัวแป้งพัฟ แล้วก็ตัวปลาเทราเนี่ย ก็มีความเป็นแบบตะวันตก East meets West นะอืมเมนูต่อไปคืออะไรโต๊ะ
Australian Angus strip loin, caramelized onion, black pepper juice.
อันนี้คือเนื้อแองกัสส่วน striploin นะคะ เป็นแบบ grain fed สองร้อยยี่สิบ วันค่ะ นำไปหมักนะคะ แล้วก็ย่างด้วยเตาถ่าน จนมีความสุกประมาณ medium rare ค่ะ หลังจากนั้นก็มีการรมควันเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จานนี้จะเสิร์ฟคู่กับ baby กวางตุ้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเห็ดนางรมหลวงค่ะนำไปซูวี ส่วนซอสเนี่ยจะเป็นซอสพริกไทยดำนะคะ ทำอะไรซอสนี้กันค่ะ อืม อืม นุ่มมาก ในหมวดซูชินะคะ มีเมนูใหม่ สอง เมนูค่ะ ซูชิเอ็นกาวะปอนสึยูสุซูชิเอ็นกาวะนะมีซอสปอนสึแล้วก็ยูสุค่ะ ก็จะมีทั้งรสเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นหอมของยูสุ อืม โอ้ ตัวนี้ดีมาก เอ็นกาวะเนี่ยคือครีบปลาแต่เดียว ซึ่งจะเป็นส่วนที่มีไขมันค่อนข้างเยอะนะคะ เวลากินเนี่ยมันจะนุ่มละลายในปากไปเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลากินกับตัวซอสปอนสึแล้วก็ยูสุที่มีรสเปรี้ยวนำนะมันเข้ากันได้ดีมากเลยอะโฮตาเตะชิตาเกะซูชิค่ะ โฮตาเตะเนี่ยก็คือหอยเชลล์จากฮอกไกโดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดิบนำมาเสิร์ฟอยู่บนข้าวซูชิ แล้วก็ใส่ด้วยซอสเห็ดหอม ซึ่งเนี่ยพอบุ๊งกินเข้าไปเนี่ยมันได้กลิ่นของเห็ดหอมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีความกรุบๆนิดๆของไข่ปลาแซลมอน ผัดไทย crispy noodle with river prawn ผัดไทยของคอปเปอร์เนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วถูกไหม คราวนี้เขาเพิ่มยกระดับขึ้นมาด้วยการเอาตัวเส้นเฟตตูชินี่ไปทอดกรอบ เสิร์ฟพร้อมกับกุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้ง เดี๋ยวเราให้โอเว่นแกะ งั้นเดี๋ยวรอก่อน อุ้ยโอเว่นมาพอดีเลย โอเว่นมาแกะกุ้งให้มา อุ้ยโหเกือบหล่นเนี่ย ระหว่างนี้เราก็กิน ผัดไทยเส้นกรอบรอนะคะ อืม ซอสผัดไทยของคอปเปอร์เนี่ยมันเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลย แต่ถ้าอยากจะได้เปรี้ยวเพิ่มก็บีบมะนาวลงไปที่บุ๊งทำแค่นั้นคือจบเลยค่ะ อืม นี่คือกุ้งที่โอเว่นแกะให้กิน Baked Seafood Risoni Argentinian Prawn Ikura ค่ะ Risoni คือพาสต้าของอิตาเลียนที่มีลักษณะเป็นเหมือนเม็ดข้าวอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันคือพาสต้ามันไม่ใช่ข้าวนะ นำไปปรุงกับตัว seafood bisque ก็คือเป็นซุปซีฟู้ดค่ะ แล้วก็นำไปอบกับชีสนะคะ ในนี้จะมีเนื้อกุ้งอยู่ด้วย และด้านบนเนี่ยก็ top ด้วยกุ้งอาร์เจนตินาค่ะ burn ไฟเล็กน้อย มีไข่ปลาแซลมอนอยู่ด้านบน อืม จานนี้เนี่ยมีความทะเลอยู่เยอะมาก เวลากินรวมตัวไอ้ไข่ปลาแซลมอนก็จะแบบว่าเปาะๆ แล้วก็มีรสเค็มเล็กน้อยค่ะ ซากุระเอบิคาปารินีค่ะ เส้นคาปารินีเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นพาสต้าแบบเรียวเล็ก เป็นเส้นที่เล็กที่สุดนะคะ แบบ Angel Hair Pasta ตัวนี้เนี่ยเชฟนำมาผัดกับพริกกระเทียม เชฟก็นำมาผัดกับตัวสาหร่าย ซึ่งมีผ่านการหมักแบบสไตล์ญี่ปุ่นมาดังนั้นเนี่ยจานนี้เวลากินเข้าไปเนี่ยคำนี้มันจะมีกลิ่นหอมของสาหร่าย แล้วมีกลิ่นหอมของไอตัวกุ้งซากุระตัวเนี้ยค่ะ ก่อนที่เขาจะนำมาผัดเนี่ยเขาเอาไปทอดก่อน มันก็จะกรอบนิดๆเป็นพาสต้าที่มีรสชาติจัดจ้าน มีความเป็นแบบไทยสูงมากคือแบบมันเผ็ดเลยนะ อืมซีฟู้ดสิงคโปร์ลักซาลิงกุยนี่ค่ะ ก็เนี่ยลักซาคือ ก๋วยเตี๋ยวแกงของสิงคโปร์อ่ะ ตัวนี้ใช้เส้นลิงกุยนี่นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นพาสต้าที่ใหญ่กว่าสปาเกตตี้นิดนึง ออกแบนๆหน่อย แต่ว่าจะไม่เท่ากับเฟตตูชินี่ค่ะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีทั้ง เนื้อกุ้งปลาหมึก แล้วก็มีเนื้อปูพริกกระเทียมครบเลยนะ คือบุ๊งอะเคยไปลักซาที่สิงคโปร์ค่ะ รสชาติแบบประมาณคล้ายๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแหละ อืม เมนไตโกะ linguine with prawn and squid เส้นลิงกุยนี่นะคะนำไปผัดกับซอสเมนไตโกะหรือซอสไข่ปลาคอดอ่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ ในนี้จะใส่กระเทียมแล้วก็มีสาหร่ายญี่ปุ่นด้วยนำไปคลุกในชีสกรานาพานาโนซึ่งเป็นชีสที่นำเข้าจากอิตาลีนะ แล้วด้านบนก็ยังมี top ด้วยไอตัวชีสพาร์เมซานขูดด้วย ตัวเส้นเนี่ยมันจะมีความ al dente อยู่นะคะ ซอสเนี่ยมีกลิ่นหอมแบบเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ คือซอสเมนไตโกะกินแล้วแบบได้กลิ่นขึ้นมาเลยอ่ะ Linguine with squid and pesto ค่ะ ตัวนี้คือเส้นลิงกุยนี่นะคะนำไปผัดกับซอสเพสโต้ซอสเพสโต้คืออะไรคะ
Basil.
ถูกต้องเขาใช้เป็น Italian basil นะ ก็คือใบโหระพาจากอิตาลีนั่นเอง มันจะมีกลิ่นลักษณะเฉพาะของมันที่แบบมันจะไม่เหมือนกับโหระพาไทย เป็นเนื้อปลาหมึกนำไปผัด ส่วนด้านบนก็จะ top ด้วยหนวดปลาหมึกทอดกรอบนะคะ คือบุ๊งเป็นคนชอบกินซอสเพสโต้อยู่แล้ว เป็นซอสแบบที่กินแล้วรู้สึกแบบสดชื่นนะคะ ตัวนี้ อร่อย Gemelli Pasta Vodka Pink Sauce with Shrimp เป็นเส้นพาสต้าแบบ twist นะคะนำไปผัดกับ pink sauce ซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษของที่คอปเปอร์เลยค่ะ ตัวนี้จะแบบมีส่วนผสมของทั้งตัวครีมแล้วก็ตัว มะเขือเทศ ดังนั้นก็จะมีทั้งรสเปรี้ยวของมะเขือเทศ แล้วก็จะมีความ creamy ซึ่งซอสนี่เป็นซอสที่เด็กๆชอบใช่ไหมอืมแล้วจะใส่กุ้งนะคะ ด้านบนโรยด้วยไอ้นี่ค่ะชีสพาร์เมซานขูด อืม Tortellini cacio e pepe ค่ะ tortellini เนี่ยคือมันคือพาสต้าแบบเกี๊ยว ส่วน cacio e pepe เนี่ย มันแปลว่า ชีสผสมกับพริกไทยดำค่ะ คือบุ๊งไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะ มากินที่นี่ที่แรกเลยจะบอกให้ เสิร์ฟพร้อมกับซอสเบชาเมลนะคะ ซึ่งใช้ตัวเนยกับครีมของฝรั่งเศส มาปรุงรสกับตัวข้าวโพดหวานค่ะ ตรงนี้เสิร์ฟพร้อมกับเบคอน ซึ่งเป็นเบคอนแบบหั่นหนานะคะ ตัวไส้เนี่ยคือหอมพริกไทยดำมาก ปลาตัวใหม่มีทั้งหมดห้ารายการนะคะเริ่มจากตัวไหนดีตึ๊ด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 ตัวนี้ละกัน Sea Bass Beurre Blanc ค่ะตัวนี้เป็นปลากระพงกับซอส beurre blanc นะคะซอส beurre blanc เนี่ยเป็นซอสเนยของฝรั่งเศส ที่นี่เนี่ย เขามีความสามารถในการแบบนำปลากระพงไป sear จนกระทั่งหนังกรอบมากอ่ะดู แต่เนื้อปลายังคงความฉ่ำอยู่เลยนะตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับตัวเห็ดชิเมจิผัดนะคะแล้วตัวโฟมเนี่ยเป็นโฟมยูสุค่ะ ซอส beurre blanc เนี่ยนะคะเป็นซอสที่ออกสไตล์ creamy ก็จริงแต่ว่าจะมีรสเปรี้ยวนำค่ะแล้วจะมีกลิ่นหอมของยูสุอ่ะมาว่าตัวต้องชอบอันนี้ Crispy Sea Bass Cauliflower Puree วี เอช Sauce เป็นซอสที่บุ๊งก็ยังไม่เคยกินมาก่อนเป็นซอสสัญชาติฝรั่งเศสค่ะซอสตัวนี้อ่านว่า วี เอช ตัวซอสเนี่ยก็คือเป็น brown butter นะคะก็คือเนยเอาไปคลุกให้มันเป็นแบบว่ามีสีน้ำตาลมีพริกหวานมีพริกขี้หนูนะคะมีลูกเกดค่ะพาสลีย์แล้วก็ Italian basil ส่วนตัวเนื้อปลาเนี่ยก็นำไป sear จนกระทั่งหนังกรอบ หืมอันนี้มีมะเขือเทศด้วยนะ ตัวซอสเนี่ยมีรสหอมเนย มีรสหวานของพริกย่าง แล้วก็มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะคือกินโดนไอตัวลูกเกดก็จะแบบหวานฉ่ำอ่ะอร่อยบุ๊งชอบจานนี้ Bonito Crusted Alaskan Sole Carrot Orange Puree Mustard Beurre Blanc ปลา阿拉斯ก้าโซนะคะนำไป steam ด้วยอุณหภูมิต่ำให้คงความฉ่ำนะคะแล้วก็นำไปคลุกกับปลาแห้งแล้วไป sear ให้ด้านบนนะมีความ crispy เล็กน้อยค่ะตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับซอส beurre blanc ค่ะ อืม Orange Carrot Puree นะคะซึ่งเป็นแครอทนำไปบดผสมใส่ส้มเพราะฉะนั้นจะมีทั้งรสหวานของแครอทแล้วก็มีกลิ่นส้มค่ะตัวซอส beurre blanc เนี่ยมันออกแนวแบบรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมของตัว basil มิโซะ Norwegian halibut seaweed risoni tomato dashi อันนี้คือปลา halibut ที่นำไปหมักกับมิโซะและเครื่องเทศสูตรลับนะคะเป็นเวลานาน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนั้นค่อยนำไปอบแล้วก็ burn ไฟด้านบนเล็กน้อยค่ะตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับริโซนี่นะคะซอสเบชาเมล เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันทรัฟเฟิลแล้วก็มีโฟมมะเขือเทศ มันจะมีความเป็นแบบญี่ปุ่นจ๋าขึ้นมาเลยอะค่ะจะมีรสชาติแบบเค็มนิดๆแล้วก็หวานหน่อยๆปลายลิ้นมากๆมีความ creamy นะคะจากตัวซอสเบชาเมล Pan-seared Norwegian Fjord Trout ค่ะตัวนี้นะคะก็คือเป็นปลาเทราต์นำเข้าจาก นอร์เวย์นำไป sear จนกระทั่งหนังกรอบมาก แต่ว่าด้านในเนี่ยยังมีความสุกประมาณนี้นะ นี่ medium rare เห็นไหม คือสุกกำลังดีมากเลยอะค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสยูสุ beurre blanc นะคะ ส่วนสีขาวอันเนี้ยเป็น sour cream คือการที่ใส่ sour cream ลงไปอะมันจะเพิ่มแบบความ creamy ได้ดีมากเลย จานนี้นะคะ ต้องกินให้โดนหนังนะจะบอกให้ ส่วนโฟมนี้ก็คือโฟมยูสุนะคะ สุกกำลังดีมาก แล้วหนังก็กรอบมากค่ะ ตัวซอสไอเนี่ยค่ะ beurre blanc ยูสุนะ มันจะมีรสเปรี้ยวนำมีกลิ่นหอมยูสุ ดีมากจริง แนะนำว่าใส่ sour cream ไปด้วยนะรส อุ้ย ฮอกไกโด scallop ตัวนี้นำไป sear จน สุกประมาณแบบ medium rare นะคะ คือด้านนอกสุกแต่ข้างในยังคงความฉ่ำอยู่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับซอส beurre blanc แล้วก็ใส่ dill oil นะคะ ก็คือเป็นน้ำมันเอ่อน้ำมัน dill ด้านบนเนี่ยเป็น cauliflower หรือดอกกระหล่ำค่ะนำไปทอด อืม อืม ดอกกระหล่ำทอดหอมมาก ซอสเนี่ยจะออกรสเปรี้ยวนำและมีความหอมของ dill นะคะ คือกินอ่ะอยากให้กินโดนตัว cauliflower ไอตัวดอกกระหล่ำด้วยอ่ะ มันแบบมันหวานฉ่ำ Smoked Duck with Berry Sauce ค่ะ ตัวนี้เป็นอกเป็ดรมควันนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสเบอร์รี่ซึ่งมีส่วนผสมของเบอร์รี่ทั้งหมด สี่ อย่างเลย มีทั้งเชอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ ส่วนสีน้ำตาลอันนี้เป็นมะขาม puree แหละ อันนี้ก็คือบีทรูทอบนะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่สด น้ำมันสีเขียวคือน้ำมันพาสลีย์นะคะ เราควรจะต้องใส่ทุกอย่างไว้ในคำเดียวใช่ไหม อกเป็ดลมควันที่นี่เนี่ย เนื้อเขานุ่มไม่แห้ง ไม่แห้งเลยนะคะ แล้วก็จะมีรสเค็มนิดๆอยู่แล้ว กินกับซอสเบอร์รี่ที่มีรสเปรี้ยวนำค่ะ ตัวมะขามเนี่ย มันก็จะมีคือมีกลิ่นมะขามนะ แล้วก็มีรสเค็มนิดๆค่ะ เปรี้ยวหน่อยๆ สำหรับสลัดนะคะ มีทั้งหมด สี่ เมนูใหม่ค่ะ Rocket Salad ผักบอย Rocket ตัวนี้นะจะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ น้ำสลัดเนี่ยในนี้มี สอง ตัวนะ มีตัวหอมใหญ่ balsamic แล้วก็จะมีน้ำสลัดบลูชีสค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งรสเปรี้ยว แล้วก็จะมีความ creamy หอมมันหอมแบบชีสน่ะ อืม ในนี้เขามีใส่ตัวนี้นะ hazelnut praline เอ้ยอันนี้สดชื่นดีอ่ะโต๊ะกินยัง มีนี่ด้วย ครูตอง
Isn't this the thing you can find on like the Parma ham pizza?
อืมอืมไอตัว hazelnut praline อร่อยอ่ะ นี่โซสลัดค่ะ ก็คือเป็นสลัดแบบสุดคลาสสิกของทางฝรั่งเศสเลยนะ ตัวนี้เป็นผัก baby cos ค่ะ เป็นสเต็กทูน่านะคะนำไป sear ให้สุกแค่ผิวด้านนอก ด้านในจะเป็นสีชมพูมีความนุ่มแล้วก็ฉ่ำอยู่ ตัวนี้เป็นชีสพาร์เมซานขูดเป็นแผ่นค่ะ มีขนมปังกรอบ crouton นะคะ ไข่นกกระทานะคะ ที่นำไปต้มจนมีความสุกเป็นแบบ medium rare ประมาณยางมะตูมนะ ส่วนน้ำสลัดเนี่ยค่ะ เป็นน้ำสลัดมิโซะมัสตาร์ด baby potato โอเยอืมอืมน้ำสลัดสดชื่นมากอ่ะ เปรี้ยวนำแต่มีความ creamy นะ Smoked duck salad baby carrot mustard yuzu dressing ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอกเป็ดนะคะรมควันนะคะนำไป slice เป็นแผ่นบางๆ เสิร์ฟพร้อมกับผัก baby kale ค่ะ แล้วก็จะมีแครอทอบนะคะ ตัวนี้เพิ่มความสดชื่นด้วยส้ม Sunkist ค่ะ แล้วก็มีทับทิมนะคะ ส่วนตัวน้ำสลัดเนี่ยเป็นมิโซะมัสตาร์ดอ๋อไอเนี่ยก็คือคีนัวทอดกรอบแหละ แครอทเนี่ย มันนุ่มแล้วก็หวานนะ อกเป็ดเนี่ยก็จะมีความเค็มนิดๆแล้วมีความหอมใช่ไหมผัก baby kale ก็จะสดชื่น อ่ะ กินให้โดนตัวส้ม Sunkist ด้วยนะคะ มันจะได้เพิ่มรสเปรี้ยวและความฉ่ำอืม Otoro of York Trout นำมาเสิร์ฟกับน้ำสลัดทั้งหมดมี สี่ อย่างในนี้เลยค่ะ สีเขียวเนี่ยก็คือน้ำสลัดใบโอบะและเลมอน น้ำสลัดมิโซะมัสตาร์ด แล้วก็เป็นซอสโกชูจังค่ะ จากนั้นก็จะมีน้ำมันหัวหอมนะคะอยู่ ส่วนด้านบนเนี่ยคือ fennel อันนี้เวลากินเนี่ย เราทำไงดี เราควรจะใส่ทุกอย่างไว้ในคำเดียวกันไหมโต้
Yes.
Yes นะท้องปลาเทราเนี่ยค่ะ มันแบบละลายในปากมากเลย ตัวน้ำสลัดทุกอย่างเนี่ยพอกินรวมกันแล้วมันแบบได้รส มีทั้งรสเปรี้ยวหวานนิดแล้วก็มีเค็มหน่อยๆค่ะ ขนมหวานนะคะ ตัวใหม่ก็คือบานอฟฟี่คัพนั่นเอง นี่ปุ๊บอ่ะ
It's chocolate, isn't it?
อืม คือชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นกล้วยนะคะ ตามมาด้วย crumble ช็อกโกแลต แล้วก็มีเป็นคาราเมลซอส แล้วก็มีกล้วยก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นครีมสด อืม
Owen likes that.
ตัว crumble เนี่ยมันจะกรอบๆ แล้วมันก็จะมีรสแบบช็อกโกแลตอะประเด็นคือบุ๊งชอบไอตัวคาราเมลที่อยู่ใกล้ๆกับกล้วยเนี่ย ชั้นเนี่ยอร่อยมาก
Oh, you liking chocolate?
อื
That's new.
ม no no no
Oh.
ชอบส่วนที่เป็นคาราเมลกับกล้วย
<laughs> Come on.
ในบรรดา ยี่สิบสี่ เมนูนี้นะคะ เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับที่ หนึ่ง นะคะ ยกให้ตัวซีฟู้ดสิงคโปร์ลักซาลิงกวินีอันดับที่ สอง นะคะ ยกให้ตัว Crispy Sea Bass กับตัวซอส วี เอช อันดับที่ สาม นะคะ บุ๊งชอบตัวมิโซะฮาลิบัตค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวบุ๊งออโต้แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย